อ๋อเขาโทษทีมเงินอ้วนๆนะ ฮี สวัสดีครับผมสวัสดี บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ
ถอยมาไกลเลยนะ
ตาต้องใช้ตาถอยเลยวะ เกือบไม่ได้คนละสี่เที่ยวเนาะ
จิ๊บจิ๊บ
ไม่เราจิ๊บจิ๊บอยู่แต่ อีกคันหนึ่งนี่ เหยียบมาสบาย
วันนี้มันซีนที่หายเลย
ตานเกือบได้3เที่ยวแล้วครับ ดีนะผมประสานงานกับ <laughs> ในโรงโม่ไว้ครับ เอาเบอร์มาคุยเลย ในจริงอ่ะ ขอเล่นเล่นเสือกได้เฉยเลย โอ้เกียดล้างรถทวะ ล้างอยู่บ่วะล้างเสร็จงานทีเดียวเลยวะ พรุ่งนี้มากับละกุ้ยเหมือนเดิมเลย ฝนตกแฉะหมดแล้วครับ ไหน วนไปไหน ฮะ ไหน พออะไรก็นู่นแหละถึงนู่นแหละ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอีก อะไรนะ เติมเท่าเดิมแหละ ฮะ ได้ยินข่าวว่าไอ้ทงพรุ่งนี้เติม500หรอ ฮะ โอ้ ทงบอกว่าผมขับเบาๆผมก็หมดเท่าเพื่อนนั่นแหละ <laughs> แม่นทง มันไกลเนาะระยะนี้ โอ้มาแล้วครับผมสายจวดครับ โรงโม่มาถามเราถามอีก พี่เร่งเขาให้หนูหน่อย
ผมมีเบอร์เขาได้ผมบอกให้เขาลอง
นะ เอ็งบอกให้เขารอหรือว่าพี่บอกให้พี่
ผมได้เบอร์ตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ทำไมเขา ถึงถามพี่ล่ะ พี่โทรให้หนูหน่อยถึงไหนแล้ว
แดง มานี่
โอ้
เลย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 
กี่โมงแล้วนี่ ทุ่มหนึ่งแล้วมั้งนี่ หีออกมาลง5 โมงกว่าแล้วนะ ไปมาไปมา ไป ไปไปไป ไป ไป อ้าว เอาไปจอดไปไหนนี่ ซ่อมเหรอ อะไร เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยกันก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยกันก่อน ไอ้พานแกทำไมมันแงนๆอย่างงี้วะไอ้มันง่อมลงอย่างงี้วะ
อ๋อระบบไททันล็อก ขึ้นตรงที่นี่มันเยอะโต
ระยะทางอีกยาวไกล
2 วันเลย
ฮะ
2 วันเลย พรุ่งนี้ไม่เสร็จหรอก
สองวัน
2 วันแล้วมั้งนี่
พรุ่งนี้ไม่เสร็จหรอก ไม่เสร็จก็เหลือน้อยอ่ะเหลือประมาณ2-3 เที่ยว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้ำทรัคมะนาวซิ่งด้วยนะครับ
ครับ ไม่ หมด เลย อืม เลยวัน
โอ้ก็ เวลามันจำกัดเนาะ ลงมาตามต้องสองสามรอบเนาะ
เทียบไปก็ถามไม่ถึงไหนแล้วไอ้คนอยู่ข้างหลังมองไม่เห็นกัน
ไม่ ไอตอนที่เราลอยตามอะเสมียนมาตั้งสองสามรอบเนาะพี่ช่วยโทร
ตอนที่เล่าไง
เกินไปนะ
เอ๊ะวันนี้คุณไม่ว่า